เยี่ยมยอดนะครับ โอเค วันนี้นะครับมิกกี้แต่รถสวยนะครับ มากับรถด้านหลังของผมวันนี้เป็นรถ BMW Series 340i ได้ยินไม่ผิดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อีกนิดนึงก็เป็นตัว M แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบแถวเรียง twin turbo นะครับ เครื่อง 3,000 ซีซีนะครับ คือจะบอกว่าเป็นรถ body เล็กนะครับ แต่มีเครื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ถ้ามองกันอยู่ฝั่งนี้จะรู้สึกว่า ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ส่งงานความสวยงามนะครับ กับรถที่ทำการเคลือบแก้วที่เสร็จภายใน 1 วันนะฮะกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรนะครับ ลูกค้าส่งรถแต่เมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับ แต่ตอนช่วงเย็นเนี่ยก็เริ่มเตรียมผิวแล้วนะครับ แล้วตอนเช้ามาเคลือบ1เบอร์ แล้วตอนช่วงเที่ยงมันก็เคลือบอีก1เบอร์นะครับ ทุกขั้นตอนการเคลือบจะมีการอบอินฟราเรดทุกๆครั้งนะครับสำหรับคันนี้นะฮะโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กนะครับ ความหนา ของน้ำยาเคลือบแก้วจะอยู่ที่ประมาณ 50 ไมครอนนะฮะใช้เวลาในการทำงานประมาณ 2 วันนะครับ อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 3-5 ปีขึ้นอยู่กับใช้งานสำหรับคันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอ็มมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อรถนะครับ และขับเป็นได้ภายใน 2 วัน ลูกค้าขับรถมาเองเลยนะฮะคันนี้แบบปลื้มมากๆครับปลื้มที่ 1 เรื่องของความเก่งของน้องนะฮะมีความเก่งมากๆเลย สามารถหารถคันนี้นะครับ มาให้เราได้เคลือบกันนะครับยินดีกับน้องมากๆครับ แล้วก็ออกรถเสร็จนะครับ ไม่รีรอนะครับ ที่จะปล่อยให้ความสวยนะ ยังคงอยู่ต่อไปก็คือนำรถมาเคลือบแก้วนะครับ การเคลือบแก้วดียังไงหลายคนถามนะฮะเรื่องของการทำความสะอาด แล้วก็เคลือบแก้วในสมัยใหม่เนี่ยนะครับ สีจะค่อนข้าง น้ำยาจะเป็นน้ำยาเซรามิกซะส่วนใหญ่นะครับ จะทำให้สีมีความแข็งแรงในระดับโมเลกุล เพราะว่าโมเลกุลของน้ำยาเคลือบแก้วสมัยใหม่เนี่ยมันเล็กลงในทุกๆยี่ห้อแล้ว โครงสร้างเซรามิกนะครับ จะทำให้สีมีความแข็งแรงทั้งหมดเลยทั้งรอบคัน ถึงแม้ว่ารถจะออกมายังไงก็ตามแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยเคลือบไปแล้วเนี่ยทำให้สีมีความแข็งแรง มีความดูแลได้ง่ายขึ้น เรื่องความเงาต้องพูดถึงครับ การเตรียมผิวของทางร้านเราดีเลิศอยู่แล้วหลายๆคนจะทราบดีนะครับ ว่าการเตรียมผิวของร้านเราเนี่ยไม่สุดเราไม่เคลือบนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะกับรถ BMW Series 340i นะฮะ ทำการเคลือบแก้วเสร็จภายใน 1 วัน แต่ลูกค้ารับพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณน้องเอ็มมากๆเลย ปล่อยให้น้ำยามันเซ็ตตัวไปก่อนนะครับ วันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยนะครับ โอเค ใส่แมสพูดลำบากมากเลยนะครับ วันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับ วันนี้กับรถอยู่ด้านหลังผม BM Series 340i นะฮะ สวัสดีครับ